สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย มื้อนี้ได้มาโซฟีมือเนาะทุกคน
สาวน้อยสาวน้อยผมทองบ่
<coughs> เดี๋ยวปากที่ได้ <laughs> มื้อนี้ได้มาโซฝีมือเฮ็ดลาบเป็ดหรือว่าก้อยเป็ดสู่เมตาก็พอเอกินเนาะมื้อนี้อยู่บ้านสวนอดิต้า
เบิ่งหน้าตา
นี่
อันนี้ของแม่เฒ่าแบบบ่ใส่หมักเผ็ด
มาเด้ อ
อืม
อันนี้แบบใส่หมักเผ็ดสิเบิดเลยนี่จานนี้แซ่บแฮง
หืม
เด้มาถามหากันมา
นะพอเท้า
ถามกินฟอร์ดบ่
สบายดี
สบายด
อืมเราใส่เสื้อฟีอร์ดข้างใน
สบายดีเด้อแม่ตาพ่อแอ
สบายดีโดยสบายดี
อืมสบายดี
เอาไม่เอาโทรศัพท์ให้โทรมานี่
กิน ลาบเป็ดแซ่บหลาย
แซ่บหลายเด้อลาบเป็ดนี่เด้อ
ขอบใจ
ฮัลโหล
แม่
ผ่าน
ฮัลโหลจะนั้น
ตาคือ
ค่ะ
แม่ตายองมาผ่านคือว่า
หมดเลย
ผ่านค่ะ
จะสีโล ว่าจะมีคู่แข่งใหม่เด้
บอก
มาเด้อทุกคนกินข้าวน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง
มื้ออื่นเราสิบ่ออกมาแล้วนี่
บ่แม่น
เนาะ
พวกมาว่าแม่จะได้สบายแล้วลูก
<laughs>
คนทำอาหารอร่อย
หั้นแหละ
แม่น
อืม
มื้ออื่นเราสิบ่ได้ออกมาหยังวะ
กินพักผ่อนแล้วมื้อเฮ็ดยังกินแกงเฮ็ดบ่
แม่นแกงเห็ดเด้อลูก แกงเห็ดผึ่ง
มื้ออื่นให้ฝีมือแม่ตาซะเนาะ
แม่มื้อให้แม่ตาซะ
แลกกัน
มื้อนี้มันน้อยมื้อนี้
มื้ออื่นแม่ไม่ทราบว่าสิชวนไปเกี่ยวข้าวสองถุงของเพิ่นอยู่ค่ะ
เด้
จัดไป
ทำคอนเทนต์ไปเลย
เอาแหละ
โอเค
มื้ออื่นว่าสิไปอั่น
เกี่ยวข้าว
เออ
ฮะ
อืม
มื้ออื่นเพิ่นพา
แม่จะมาชวนเกี่ยวข้าว
มือมืออื่นพวกเขาพวกเขาบ่ว่าง
เพิ่นสิไป
สองไห้สองไห้นิด
บ้าน
ซอยให้น้อยๆ
เดียวค่ะ นิดเดียว
เฮาเฮาว่าเฮาว่าสิไปอันนั้นเด้อ
ไปเดี๋ยวเด้อสิอยู่ สิอยู่เกี่ยวเขาก็ไม่ตาไปเด้อสุเจ้า สิอยู่เกี่ยวเขาก็ไม่ตา
อืม แกทำให้ดูให้ฉันดูแย่วะ
เนาะ
ไปพระลานเนี่ย
เนยจะออกไปพระราช
แต่หกโมงผม
ว้าว
อริตะเพิ่นสิไปพระราช
สิไปตอนเช้าๆเลยบ่
อ๋อตัวอื่นมื้ออื่นว่าสิพาลงไปถ่ายตลาด
ตลาด
หกโมง
เช้า
เช้า
แรงบ่ได้
แล้วสิซื้อซี้น
เออ แรง
คิดว่าตอนเช้าๆโอ้โห
บ่ได้บิดเขาจะว่าจะไปหกโมงแรงได้ยินว่าเกี่ยวเขาไปแต่หกโมงเช้า
แต่ว่าเต่าใกล้ใกล้ใกล้พันคัน
เมษา ป้าเมษาเมื่อยเลยมื้อนี้เนาะคิดว่าสิได้มีคนไปเกี่ยวข้าวแล้วไปถ่าย
นี่นี่นี่เมษา คนที่ใส่จะลายที่สุดนี่
อ่ะ
จะต้องบอกเราไปเด้อ
คอยสมอ ขอบ่
<laughs>
คอยสมอเขาคือบ่จือ
อืม
เขาจักนาทีละ
เฮ้ยหากสองนาทีนี่กินแล้วนะ
ตกกระเป๋าโพสเลย
ย่านเจ้า
บ่เป็นหยัง
บ่ทันมันสิเบิดก่อน
แกงจืดครับ
จงไว้ให้ติลามาหรือว่าเบิดแหละเออยังอยู่
ปะ ยังยังบักหลายอยู่
นั่งอยู่ผลอยู่บัก
แกงจืด
เออบ่ห่วงบ่ห่วงสากินกิน
ลายเลย
อืมแต่บ่ได้เห็นหรอว่าอัน
แซ่บบ่ดีเลยมันบ่อ้วน
แซ่บ
มันแปลงอ่ะ
บ่ได้ลงตัวเองอีกเบ้ย
ใส่ไปดีนะ
เป็นน้ำเป็ดบ่จากเป็ดเฒ่าดิจังแซ่บ
อืมเป็นไปถ่าอ่ะมันจึงแสบ
อืม
เสียงพันเจะถามก็บ่คือพันหึงแท้บ่มันหยาบ
มันเกี่ยวกันวะ
ไม่เถาจนแกตังไปนางเบิง
เออ
ปกปกปกอยู่เนาะ ถึกใจไม่เฒ่าแล้วไม่เฒ่าว่าโอ้
เพิ่นหากินก้อยเป็ดได้
คนนี่เพิ่นว่า
แบ่งค่ะ แบ่งค่ะ
เอาเป็นลูกเด้อเพิ่นว่า
ลูกสาวหลาอะไรได้เนี่ย
ลูกสาวหลาเขาสิเฮ็ดก้อยเป็ดให้กินเพิ่นว่า
อ๋ออ๋อปนเลย
เอาให้
อืม
ยังมี
เพิ่น
ตัวบ่ใส่หมักเผ็ดอะนะ
อยู่
หมวดเพิ่นหมวดเพิ่น
ตัวใส่หมักเผ็ดกับตัวบ่ใส่หมักเผ็ด
มันก็จืด เขาล้นเขาล้นเอา
อืม
ให้เฒ่าแล้วกินบ่บ่กินเผ็ดเนาะ
เราอยากแบ่ง
โอ้ย
คันบ่ฮักเจ้าก็ไปให้พ่อเราหุ่นก็
เอื้อมเลย อืมต้องมาหักหัวเจ้า
<laughs>
ข้อยก็ฮักลูกฮักหลานนี่แหละ
น่ะ
ถ้าสิหักแต่เมียคือโตฮะ
เฮ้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 
อืม
เจอเพิ่นเจอ
อะไร
ยก
อยู่นี่ อยู่นี่
เรียนแล้ว
แม่มาซิมแม่ก้อยเป็ดนี่กินได้บ่
บ่ได้
อืม
มีปลาแหลกเนาะ
ไปหาเห็ด
ไปไปแล้ว
อันนั้นจะซิมอยู่บ่ก้อยเป็ดซะน้อยนี่
เอาไปกินกับผัวพัก
มาซิมตี อ๋ออันนี้ต้มไม่เฒ่าเนาะลืมบอกว่านี่ของไม่เฒ่าเด้อต้ม
ฝีมือไม่เฒ่า
ฝีมือไม่เฒ่าต้มเป็ดบ่แม่นต้มไม่เฒ่าไม่เฒ่ายังนั่งกินอยู่
ปลากระดอกพิษ
นี่เด้อพี่มือไม่เฒ่าต้มไม่เฒ่า
หัวแล้วหัวกัน
<laughs> ต้มเป็ดไม่เฒ่า สิมาต้มไม่เฒ่ากินเลย
เอานี่ก็บ่ได้คิ้วแห้งเนาะ
อืมไม่ได้กิน
พักเนี่ยก็ไปเด็ดกินในอันนั้นเนี่ยซองซะน้อยนะ
อยู่สวน
สวนผักหนาว
บ่ขมบ่
บ่บ่หื่นบ่อิหยังแต่
บ่
แกงแซ่บก่อน
อันนี้มันเป็นผักกาดหื้นแต่ว่า
นั่น
แม่นมันมีตัวน้อยกับตัวใหญ่แต่บ่ คือแบบแบบเดียว
มันตัวนั้นมันกกมันน้อย
เนาะ ตัวมันใหญ่แม่ละ
มันบ่ทันใหญ่เลย
อืมมันบ่ทัน
อืม
นี่
ใหญ่
มันพันน้อยพันใหญ่
ครัวอยู่ลุ่มอยู่นี่เอา
นะ ขออนุญาตกินข้าวกันเลยทุกคน
เดี๋ยวให้ตากล้องกินข้าวก่อน
ไปสอบเบอร์อามีก่อน ฮ่าฮ่าแม่ปุ้งซองซะน้อย
ปรุงอะไร
เออ
แตกแล้ว
เออแม่ลูกอ่อน
สบายดีจะจะคลิปเลยนี่ฮะ
สองคลิปเพิ่นวะ
เออ
สามคลิปทั้งตัวมา
สบายดีค่ะพี่ เออ
อ้าหนาเพิ่น
เห็ดจะแม่มอยู่
คู่แข่งลูกว่าแม็กได้นางใบข่าว
มันคือมัมไว้ดีว่าคือโปรเปอร์นะ
คู่แข่งใบข่าวได้นี่
รับเลยเด้ กินนมหน่อยเดียวนะ
หลงเอิญปุ่งมาตลอดเก้าเดือนเดือนนี้แตกแล้วเอิญแม่ลูกอ่อนเนาะ
ปิ้งแล้วบัดนี้
แม่อามี่
ไปไหน พอแรก
เอาแบบเล่าๆเลย
ตัวก็บ่คือตอนมัน
อ่ะขออนุญาต
ใหญ่มา
สิใหญ่เนี่ยเป็น
กินก่อนเด้
ใหญ่มา
สาวเนี่ย
อ
มันจะบ่เครียดป่ะเนาะ
บอ
ก็มีได้คนสุ
มาละ หลังจากเขากินแล้วเขาก็มาล้างถ้วยเนาะทุกคน
จะไหนก็สักเครื่องแล้วบัดนี้เป็นแม่บ้านแล้วบัดนี้
แมนซักเครื่องแล้วก็สิพาไป
แล้วก็ล้างตะนมแล้วบัดนี้เอ้า
ไปรีวิวห้องนอนของเฮาเนาะสีสาว
เฮ็ดทุกอย่าง อาทิตย์นอนกันจังใด
แมน
เจ้าสิอาบน้ำอยู่บ่มื้อนี้
อาบแล้วเฮ้ยบ่อาบบ่ไหลขอนอนบ่หลับ
ห่านมื้อหน้าลาดกระปูก็เว้าได้นี่นะ
แม่นบ่บ่อาบแม่นบ่
ล้างกล้องไปแล้วว่าโอ้โหคนหาวคนชาวบ้านบ่อาบดอก
ก็ได้
คอยเขาบอกตรงๆนะว่าเขาบ่อาบไปสินะในคลิปนะ
ขอยอาบขอยหัน แต่ว่าคันหนาวอีหลีหั่นก็สิบ่อาบเด้
ก็หนาวแล้วน้ำเนี่ยห้องมันเย็น
เออ
น้ำบาดาล
บ่อีหลีคันเฮาบ่อาบมันแฮ่งหนาวเลยนี่จ้ะ
เออ
เฮาต้องอาบเพราะว่าอายคิงเฮาออกมันก็สิอุ่นนะ
แม่น
เฮาต้องอาบจ้า เป็นไงแม่เฒ่าแซ่บบ่ฝีมือลูก
มื้อหนึ่งอาบเทื่อหนึ่งหรือมื้อหนึ่งอาบสองเทื่อ
จงไปให้พ่อเฒ่าอยู่
ตอนเช้าแล้วก็ตอนสวยเด้สองถ้าเทื่อคันหนาวแห้งก็อาบมื้อละเทื่อ
เออ ท่านอาบมื้อละเทื่อได้นี่
บ่ ถ้าอาบสองเทื่อเทื่อกะ
<laughs> มันหนาว
ตอนเช้าเด้ตื่นมาเด้
แม่นตอนตื่นกับตอนนอนขันมือปกติ
ตอนนอนคันหนาววันนี้เฮาก็บ่อาบเลยเฮ้ย
ขันหนาวหนาวบัดนี้ก็ ขันหนาวบัดนี้ก็ส่วนหลายอาจเป็นตอนแลง
แม่
มื้ออื่นมากกับมื้ออื่นตอนแลงพู้นแหล้ว
แม่น
พอเลยเฮ้ยมันขาวเลียได้เลยเฮ้ย
โอ้ยแต่มันเกลี้ยงเขาว่าจะเอาเขาจะได้เป็นไผ่ได้ยังเขาต้องเบิ่ง ตอนนี้แหละ
เออเบิ่งตอนล้างถ้วยว่าเขาสิล้างอ่างมันนำบ่
ตอนล้างถ้วย ว่ามันเกลี้ยงแม่นเขาต้องล้างอ่างน้ำล้าง
โอ้จะสิบ่ได้เป็นไพ่ข่อยบ่นี่น้องไพ่เด้
ไม่เท่าเด้จะเอาจะเอาเป็นลูกไผ่หลาเพิ่นว่า
น้องไพ่ <laughs> เอาก็อันนั้น
เขาว่าผู้ดีข่อยสิผู้ดีหาสิบปีพุ่น ทำแม่นะ
<laughs> เผื่ออันนั้นใหญ่เนาะ
เออ ทำแม่
เดี๋ยวนี้อันนั้นหาก็สิบห้า
เนี่ย
เผื่อเสาหาห่างก็สิบปี
สิบปีโอ้ยบอกว่าหลายเสือได้ผู้บ่าวน้อยเห็นดิ
เนาะ
อืม
ตอบไปได้
ปรารถนาเขาเนี่ยบ่เห็นเลย
เออนะ
เสือได้พวกผู้เฒ่าเด้เพราะว่า
เอา
พอแล้ว
เขา
ตอนนี้น้องรัดก็ไข่แห้งเนาะทุกคน
กินอันละสองเม็ด
ยังบ่ดี
ยังบ่ดียักเถื่อไข่
มื้ออื่นบ่ดีนี่ไปซักยา
ประมาณ สองมื้อแล้วบ่ไข่
ผู้อยู่ไทยสิบ่ฟ้าวมาบ่นี่
อืมเพิ่นแห้งไข่
คือสิเมียเป็นไข้เนาะ
ไปฉีดก้นเด้อเฮ้ยเด้อ สามมื้อเลยมื้อที่สามแล้วเนาะ
บ่เพิ่นกับไอ้แสงเนาะอาริตะแต่เพิ่นอยู่ห้องเนาะ
เออสามนี่ สี่บ่วะ
ปีแล้วบ่จ้าคันมื้ออื่นบ่ดีนี่ไปซักก้น
วันที่สี่ วันที่สามเนาะ ที่สามที่สี่นี่แหละ โตบักใหญ่ย่านเค็มเลย
ก็พวกใหญ่
กูย้านคือกันเวลาเขาซักกุนหยุ่มเขา ตื่นเข็ม
คือตอนเขาลดลมหั่นเด้
เออซักก้นนั่นเจ็บเจ็บเลย
เออเจ็บอันเยืองนะ
ซักก้นเหรอ
เออ
อืม
คันคันอันนี้ไข้แน่
ของตอนเขาลด อันนี้ก็เจ็บนอนตะแคงสิ
ปืดก็ปืดบักเลิกไหน
อย่าเก่งเด้อเพิ่นว่า
บางคนเขาก็แทงเขาแห้งเลย
บ่บัดนี้เขาคอยได้ทั้งหมอทหารค่ะ
อืม
อืมเขาเห็น
คันจากที่ข่อยแบบย่านเข็มข่อยยังรู้สึกแบบธรรมดานะก็เจ็บอยู่เจ็บอันนี้บ่เจ็บแฮง
อืม อย่าหักเลยเฮ้ย
จักมื้อก็ไข่หันซองบ่
เอานี่ใส่บ่
สามมื้อมื้อนี้
สามมือ
ฟังเบิ่งคันมื้ออื่นคันบ่ดีขึ้นไปซักยา
สี่มือสามคืน
เออมื้ออื่นบ่ดี
ก่อนสิมาก็รู้สึกใกล้สิเป็นแล้วพอดีเจอกับโกงเลยแล้วก็เป็นเลย เป็นน้ำไห่ฮะนะ
อืม
บอกอากาศเปลี่ยนเป็น
อากาศเปลี่ยนแน่มันเย็นแน่อยู่แถวนี้
มันเย็นอากาศเย็น
แม่นอยู่นี่มันเย็นเย็นบัดเดียว
เข้ามานี่มันอุ่น
เพิ่นออกไปนอกเพิ่นสวรรค์เพิ่นน่ะ
เออสวรรค์เย็น
หนาว
อาริตาเสียงแบบสิ้นหวังแฮง
<laughs> มันอยู่จงบ่องไหน
นี่อยู่นี่โลด
เบื้องนี้
หน้า
เออ
เข้ามาพระอาจารย์นี่ก็เพิ่นต้องเห็นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่เห็นหยังเพิ่นบ่ได้บอกกันเนาะ
ประตูเลย
บอก
ตอนเพิ่นเข้ามา
ก็บ่เห็นสิเห็นอิหยังมันก็บ่ได้ออกมาละวะ
บัดเพิ่นพกเพิ่นมาติ
อยู่กับโตกว่านี้เลย
บ่บางบางที่เพิ่นบ่ได้เปิดเด้เพิ่นแบบอันนี้บ่ได้ปิดคือเฮาเฮาผัดต้องปิดเด้แซม
เออ หากถ้าถ้าว่ามีก็
เพิ่นก็บ่ได้ได้มาเพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่ได้เอ่ยถึงเลย
ก็บ่ได้ว่าหยัง มันก็อยู่ของมัน
แม่นเฮาเพิ่นเห็น
เออคันงูนี่บ่ได้งูนี่ต้องเอาออก
<laughs>
ไผเอาออกซะกับกู
พอเถา
พอเท้ายังวะ
พอเฒ่าเอ อพอเฒ่าแล้วบ่
มันอยู่ใช้มันอยู่ใช้เหรอ
แล้วบ่ย้านเนาะพอเฒ่า
ตาก็บ่เห็นหุ่งซ้ำมันติด
ตาเราบ่เห็นหุงเราตีฝาดหมัวไปเบิ้ลแล้วนี่มันตกลงลุมแล้วเรายังแบบมึงอยู่ไส
มันออกเองเฮ้ย
มันจะสิกัดโปรตีนเรา พอเท้าอยู่ลุมพอเท้าอยู่ไส
ตัวใหญ่บ่ใหญ่แฮงบ่
ใหญ่
สำแขน
สงสัยเพิ่นอยู่ดนน่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ได้ยินเสียงห้องอยู่บ่แม่ล่ะแม่ตา
อืมเออปกติฮามี่อยู่เนาะกับต้นอะไรล่ะจะตัวเดียวกัน
เอ อ ตัวเดียวหั่นแหละแต่บ้าตัวบักใหญ่นี่นี่ทุกคน
โตมันใหญ่
โหเพนนะเป็นตาย้านอยู่ดอกแนวนี่
เปิดหน้าเปิดอันเหนียวมาเห็นหนามันก็ได้เบิ่งจังซี่พากันห้องเล่นไปพุ่น
จ้าเอเลยดิ
เออ
เจ้ายังไม่ได้เบิ่งคลิปเลยจะเบิ่งกันที่หัว
นี่ไห้นี่
เบิ่งโลดเบิ่งคลายเครียด
เพิ่นไห้
คลิปล่าสุด
เพิ่นย้าน มานอนมื้อแรกกับตอนรับกับโกเลยเนาะ
บ่แม่นพ่อพ่อเฒ่ากับบ่นี่นะพ่อเฒ่าให้ลูกไปก่อนเพิ่นว่า ข่อยแล่นวิทย์พอดีวิทย์หลังข่อยปึ๊บพ่อเฒ่าก็ตีบเลย อันนี้เขาสิแล่นนำบ่ทัน
เออ
เราอยู่อันนั้นโศกไปโศกไปก็บ่ไปไปแบบโป้
แต่ย้านดิ
สิไปก็บ่ไปบัดตอนเราสิตีเพิ่นว่าแล่นไปเลย
อืม ดีแต่มันบ่โดดลงมาเนาะ ข้อยย้านมันแล่นใส่โอ๊ย
มันแล่นแล่นทั่วเบิดนี่แล้วฝาดเบิด
คิดภาพ
ตกลงหลุมแล้วก็ยังคุมอยู่เทิงอยู่ อยู่ไสอยู่ไสแล้ววะ จนมันออกไปพุ่นไปนอกแล้วก็ตีมันออกไปนอก
กับโก
นี่แหละนอนก็นอนนำกันนี่แหละนี่ หากขอบ่ได้เป็นได้วัดขอบ่ได้อิหยัง
แต่มานอนนำกันเนาะ
นี่นอนนำกัน
แต่บ่ได้ติด
นี่แหละถ้านอนขอยนอนวันนี้เจอมาวันนี้ข้อยก็สิได้ยับวันนี้แหละ
เออข้อยสิขออนุญาตเด้ออยู่เบื้องแจพี่เด้อข้อย ข้อยสิขอนอนแจ
เจ็บกับโกอยู่หันซะ
บ่มี
หรือว่าสิไปนอนเจหูวะ
บ่ข้อยมักแจนี่
อือคนนี่เขาจ้องเลย
น่ะเอ้ยมันมือนะฮะนะ
เอามือนะกับโกไผสิไปอยู่ไก่เนาะเจ้าในหมู่โดดใส่เสียจะได้
ขอยบ่นอนเด้อ อืม
นี่แหละทุกคน ทองรัดก็ไข่ มาสามสี่มื้อพอดีไข่แตก
หายใจ
ไข่ใจบ่จักนี่
ใจอีจ้า
ไอ้แซงขอต้องมาด่วนแล้วแหละ <laughs> บ่สองคนเพิ่นมักไข่อยู่แล้วอยู่ห้องเนาะคือไอ้แซงอะเพิ่นไข่เป็นทิศเพิ่นจังเช้าแม่นเพิ่นแบบว่าไข่เฮิงหั้นนะ
ง่วงย่อยตลอด
จะได้ซักยาหรือว่าเขาน้ำจังเช้าไอ้คำแสงก็
ยุงกัดหนา
เพิ่นอยู่ห้อง
<laughs> มีคนถาม ยังกัดหนาจ้ะ
ยุงบ่ กัดแต่หึงแหละ
ตอนนั้นมือไปวัด
ตั้งแต่ตอนไปวัด
เออ
แล้วก็มักเทิงเป็นหนึ่ง
เพิ่นคันเพิ่นน่ะเพิ่นสี
เออ ยุงกัดเจ้าเด้เจ้าเว้าหั่นเด้ว่ายุงกัดเจ้าหั่นเด้
อ่า กัดไปบ่ฮู้อะไร
กัด กัดกัดตายเลย
นอนได้อยู่บ่เฮ้ย
ได้สบายทำนี่เขามักสิแหละมักว่านอนแบบนี้แล้วก็นอนแย่ๆกัน
คือบ่มาเจออันของดีนำกันเนาะมื้อนั้นเนาะ
ผ้าเกี่ยวเข่าตอนนั้นยังบ่ทันแล้ว
อืม
มื้อนี้ได้มานอนพี่แล้วมื้อนี้
ใช้พะเฒ่าเอาเอาเอาเขามาใส่คืน
เอาเขามาใหม่ก่อน
<laughs> มันจะเป็นแบบที่ตื่นเต้นเนาะ
แต่ว่าให้น้องวาดออกไปนอกก็ได้จะเลยสยานสอกบัดตัวนี้
เออ จะหน่อยซอกอีกบ่ไหวได้นี่นี่แต่นี่ยังไข่แตกนะ จะเบิ่งซ้ำนี่เมตาแสนหาเล่นกัน
มียงมียานะฮะ
ยาแพงขนาด
อ่านมือหันกินเสาซอยแรงนะคะ
แนวละเม็ดตินี่
เสาซอยแรง
สองเม็ดก็มี
ตัวนี้น่าจะสอง
บ่
หนึ่งเม็ดเออเสาแรงตัวนี้
นี่ตัวลุมค่ะซองค่ะ
ตัวเม็ดใหญ่ๆค่ะ
นี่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 
นี่บ่ โอ้นี่
ยังมีอยู่หลุมอีก ปลาเม็ดบางไงสมวิตามินซี
เขาคือสิกลืนยากเขาแค่ดูพันเม็ดใหญ่สินี่
อืม
ตัวนี้สองเม็ดตัวนี้เนี่ยละเม็ด
ใส่เอาเรามากินเบิ้งยานะเจ้า
เขากินได้ยาเมตา
บ่ยาจะเอามาให้เขากินเบิ่งเม็ดหนึ่งกันไว้
ตัวละ จะหูซึกเป็นซั่นบ่
บ่
มันสิบ่กลุ่มจะบ่ เบิ่งก่อนได้เธอบ่ถืออีได้นี่เฮ้ย
เสียวหน่อยยานอนรับให้หมู
ตัวยาเนาะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยาเขาเขียนซื้อหั่นดิ
อืมสลีป
รีบ
สลีปนี่นอน ตัวนี้เป็นยา
เคยกินแล้วตอนนี้
ยังบ่ทันได้กินบ่ทันได้ไข่
เอาเม็ดเดียวก็พอแล้ว
เอาให้อลิตากินแทนนอนรับเหรอ
อ้าวไข่จะได้เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
มันก็จะไข่บ่เขาหมุนเขาสิ
เป็นอาจจะฟ้อง
แบบอยู่เขาหั่นนะมันคือบ่ออกแล้วบัดนี้ คมเขาหั่นนะ
แม่สิบ่ไปทางนั้นบ่แม่นมาทางพี่
บ่ได้บ่ได้เอาไข่เบิ่ง แบบคมเข่าคมเข่าแบบนี้
เคยขาย
ไป
กิน
แล้วว่าแล้ว
เบิ้ง
เด็ก
เคยขายแล้วว่าแล้ว
เคยแล้วเพราะว่าใครกินแล้ว
นี่กับตัวนี้
แต่มันคือขายบ่ได้
ข่อยเคยคล้ายกับวิตามินแบบนี้อยู่มั้ยพี่
มันมันมีระงับเป็น
ตัวนี้ง่ายกว่าเว้ย
นั่นแหละยังสง
ว่ามันเปิดแบบนี้บ่
เออนั่นแหละยังสง
ไงใครเบิ่งหัน
โอ้นี่
ในฮะยัง
เออแต่พี่แต่พี่ลืมไป
ลูกซ้อนกับมีบ่
เออ
แต่พี่คมเฮ้ยนี่
<laughs>
เขาไปคุมคมแต่บ่ได้แต่มันดึง
นั่นแหละยังสงสัยเอ้ยมัน
เออมันจังไหนจะไล่ชั่วโมง
เด้ปูกับเพิ่นกะวัดคือกัน
แล้วก็กินกะกันไว้คนละมีดบัสินอน คนละมีดมันจึงแบบเขาบ่ทันได้เป็นแห้งดีเขากินกันไว้
แบ่งกันคนละเม็ดสองเม็ด
ห่วยมันก็เป็นสีแดงว่ะ
อืม
เป็นการหนึ่งซองอีก
สั่งว่าสักขายยา
เพราะว่าพากันนับบ่ได้
ย่านพากันดีดและกลัว
บ่ของแท้โอ้ยเศร้านะเชื่อข่อยนี่หรือว่าสิเอาตัวนี้นำบ่
อืม บอ
ตัวนี้แห้งรับแบบปลาตายดูดิ
พอแล้ว
แม่นบ่
เพราะยานอนนับตัวนี้
แม่นบ่
ยานอนรับ
แม่นคันนอนแบบคือว่าเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยหรือว่าแบบเฮาขายเฮานอนบ่หลับกินตัวนี้ใส่เม็ดนึง
เห็ดพยายาม
แบ่งให้หมู่เลยติสะ
หรือสองเม็ด บ่ได้แพงไว้
อืม
หรือว่าจะเป็นหยังจะจังมาหาข่อยตัวนี้ เพราะว่าข่อย
บัดคอยนอนมารับ
<laughs>
เอ้ยข่อยสิไปให้เจ้าโดนะ
พวก
เออ
ข่อยสิ
คำจะนอนเด้
ข่อยบ่ข่อยจะขี่ไปหาเจ้าโดนะ
<laughs>
แบบว่าเขาแต่ว่าต้องการโทษใส่นี่ไป
ป้าปันแผดปันหมอเนาะ
อืมเป็นแบบไม่ตาดิกระเป๋าเลยเดมอนนี่
เนาะ
แต่พอโดเรมอนมีหมดทุกอย่าง
ถือบานถือยาไว้
วายุขี่รถกับกระสั่นคึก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 อยู่
ดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งอยู่
เอาล่ะทุกคน นอนได้อยู่นะ
ได้สบาย
เอาเพิ่นว่าเพิ่นสิอาบน้ำทาเบิ่งตอนเพิ่นใส่ชุดนอนเนาะ
เอ อสิคอยสิถามเบิ่งตอน
แมน
ทาเบิ่งจะอาบเด้อ
เจ้าอาบน้ำ
เป็นยังมันเย็นแห้งบ่
คอยถามมองจะซ้ำนี่
แม่นนี่สองคนนี่เขาว่าสิอาบสิอาบมือนะมาทำอิฐ
โอเค ถามมึงเด้อ
เพิ่นเขาก็บ่อาบ
บ่เสือจะลอง
สุดท้ายก็บ่อาบบ่
บ่อาบ
จะลองไปจู้หนังเบิ่งค่ะ
ป๊าดอยู่ไหนจะได้เฮ้ย บอกว่าไรเนาะว่าเธอข่อยก็บ่อาบบ่จ้า
เออ
บ่พาเลยถามเบิ่งนอนอาบน้ำ
<laughs> สิอาบได้บ่
หาติดตามมึงทุกคนหาเบิ่งตอนเราอาบน้ำว่าเราสิอาบเลยบ่
อืม
ไปนี่ทุกคนตัดภาพมาตอนเฮาสิพากันนอนเนาะทุกคนนี่แหละ
อาบน้ำเลย
อาบน้ำเดี๋ยวแม่นบ่บ่แม่นเปลี่ยนเครื่องบ่
ขออาบน้ำเลยไหม กูอาบน้ำเลย
เอออาบน้ำแสดงว่าทั้งปู่บ้านมื้อซื่อนี่บ่ได้อาบ
เออว่าแต่หมู่เด้ดีเด้นี่ดิค่ะจับกล่องคือกัน
แต่ว่ามื้อนี้อาบ นี่ยังว่าไข่นะโยนะโย
จับกล่องคือกันค่ะ
นโยบายเนาะไข่
นี่แหละทุกคนบรรยากาศยามมื้อแลงเฮาสิอยู่สินอนสีสาวของเฮาเนาะ
สิแหละนอนดูสิแหละ
มีการเมาท์มอยหอยสังกันเนาะ
เบิดส่ำนี้แหละ
ก็ซ้ำนี้แหละมึง
เอ้อน้องดัดก็ไข่
เป็นจั่งใดไข้ขึ้นบ่เรากินยาแม่ไข้ขึ้นบ่
ไข้ขึ้นอยู่ว่าน้องดัด
อ้าว
กินอีกบ่กินอีกบ่กินกินยาตัวของข่อยบัดนี้
คันมื้ออื่นบ่เซาไปซักยาอีกดีเด้อน้อง
กิน แม่นเพราะว่าน้องดัดเพิ่นไข้สองสามมื้อแล้วทุกคน
อืม ซักแล้วมันก็เซาได้
อืมไปกวดเลือดแล้วก็เขาซักยาให้รู้เลยว่ามันเป็นอิหยังหั้นน่ะ
อืม
อืมกวดเลือด
ดีกว่ามาอ้ำอึ้งแบบสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
กวดเลือดก็ได้เพราะย้านเลือดขาว
เออ
เม็ดเลือดขาวขึ้นร้อนฮะ
อืม เลือดขาวแหละเคยไข้อยู่แต่ว่าเลือดขาวเลือดขาวดีขิงก็บ่ได้ร้อนแรง
มื้ออื่นสิไปกวดเลือด
แต่มัน มันบ่ซื่นมันเป็นแบบวินๆหัวแบบกล่อมแบบอิหยังนี่นะเข้าใจอยู่ดอกเคยเป็นไข้ฮะเคยเป็นไข้หนัก
พอมันเออมันเป็นหนาวๆ เคยคือกัน อุ้ยจองามเนาะ
ไปซื้ออยู่มุกดาหารพุ่นน่ะ
ของไผ งามจักบาทหั่น
หกสิบบาท
เออก็บ่แพงเอาล่ะทุกคนวันนี้เฮาสิขอตัวไปนอนก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดเด้อ <laughs> กดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้น้องน้อยเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย